ทุกคนเวลาทุกคนมีแฟนจะแทนตัวเองว่าอะไรคะอะไรถ้าทุกคนมีแฟนเป็นแก้วทุกคนจะเรียกแก้วว่าอะไรคะเขาเหรอเขากับตัวเองเงี้ยเหรอหรือเรียกเบฟครับหนูเหรอคะถ้าแก้วมีแฟนแล้วแฟนแทนตัวว่าหนูตลกเลยแทนว่าเขากับแก้ว เขาเราเขากับเธอเขากับตัวเขาเธอตัวเองแกม อันหลังนี้ไม่ได้ปะไม่รู้อะไม่เคยมีแฟนอ่ะเรียกว่าพี่แก้วอันนี้ก็ดีนะเอ๊ะ พี่รักเขาไหมเด็กก็รักเป็นไหมคะค่ะพี่ก็รักเด็กค่ะคนเก่งอันนี้บอกแก้วหรือว่าใช้เรียกแฟนคะพี่เปากับสาวนุ้ยตัวกับเปิ้ลคอยกับเจ้าที่รักเอ้ย <laughs> เวลามีแฟนเรียกว่าอะไรที่รักเนี่ยที่รักที่รักที่รักสมมุติเรามีแฟนเราเรียกว่าที่รักตลอดเวลามันเป็นไงที่รักตัวเล็ก เรียก <laughs> ว่าตัวเล็กเหรอเจ้าจิ๋ว แสดงว่าแก้วต้องเป็นหนอนใช่ปะต้องเป็นตัวจิ๋วแม่นาง ดูหนังจีนเยอะเหรอแม่นางข้าพเจ้า <laughs> อันนี้ก็แปลกดีนะถ้าเรามีแฟนแล้วเราแบบเธอวันนี้ไปกินข้าวกับข้าพเจ้าไหมเงี้ยไม่ได้บางอันก็ตลกนะเสด็จ ลำมาเลยนะเสด็จ daddy อันนี้มันเล่นฉีกไปไปไหนเรียก daddy โยมเฮ้ยไม่ได้ <laughs> บาปปะเนี่ย เขินแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนโดนจีบเลยเจ้าหมาเอ้ย ไม่อยากเป็นหมา อยากเป็นคนดีได้ไหมคะ